เว้าคือมันบัดเจ้าของ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC สองสาวครูบ้านนาเด้อ ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยมื้อนี้หลังจากที่ว่าเลิกโรงเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้านก็ฮ้านข้างเฮือน ข้างเฮือนสวน มื้อนี้เพิ่นก็มีปิ้งหอย แล้วก็ปิ้งไส้ ปิ้งไส้แล้วก็ปิ้งหยังก็อันนี้หัวใจเนาะ แซ่บๆ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปเบิ่งแหน่ เป็นตาแซ่บ
แม่นๆ สปอนเซอร์ได้ มาโปรโมท
<laughs> เจ้าของฮ้านก็ใจดี เจ้าของฮ้านก็ใจดี นั่นแหละ ขายก็ขายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้สนับสนุนยามมื้อแลงอะนะ
หิวข้าวแลงเนาะ
หิวข้าวแลง มา
4 6 8 10 12 4 ใช่ เอาลูกไปนำ ไปนำ
ปิ้งก็ปิ้งเตาถ่านเด้อพี่น้องเด้อ ถ่านบ้านเฮา หอมหอม กลิ่นโชยมา มื้อนี้อากาศดีดีมื้อนี้ น้ำลายไหล เด้อพี่น้องเด้อ ของสาวครูได้นี่ มากินนำกัน กินค่าอาหารมาค่ะโลด มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ มา มา กินก่อน
ทุกแป๊บซี่ใหม่
ความสุขหลังจากเลิกเรียน ไก่อัน ครับ หอยพี่น้อง หอยสลิด
วิตามินหลายแล้วกินหอยสลิด วิตามิน R วิตามิน A วิตามิน C วิตามิน E วิตามินหยัง
A ฮอด Z บ่
ห้าหกอย่างหมดแล้ว วิตามินมันหลาย
อิหยัง
หอย
ครับ
หอยเชอรี่ วิตามินมันหลาย
กินหอย หัวใจนี่ เจ้าของฮ้านใจดี นำเสิร์ฟพร้อมเพราะว่า
ย่านแค้น ในแค้นหอยได้
น้องนุ่นเอ้ย ไปเก็บเอาจานเอาจีนแน่เขาเจ้ากินแล้วเก็บมาโลด
อืม
ไม่เสียไม่ยั้งเขาเจ้าทิมหัน เก็บเอามาไว้โลด
แจ่วเขาเอิ้นว่าแจ่วหยังแจ่วมะขามเปียกบ่ แจ่วมะขามเปียกเด้อพี่น้องแต่บางครั้งก็เป็นแจ่วกะปิเนาะ
แจ่วขับข้ามเปียกกะปินั่นแหละบางครั้งก็บักนาว
บางครั้งก็บักนาว
นาวแพง
บักนาวแพงช่วง ก็เลยใส่มะขามเปียกแทน คะแนนสิเว้าเฮาเอิ้นว่ามะขามส้มบ้านเฮาหั้นน่ะแต่ฝั่งไทยเอิ้นว่ามะขามเปียกเนาะ มะขามสุกบ้านเฮา
ไปเฮ็ดขายฝั่งไทยมันสิได้ขายดีเนาะไปแบบ
ไม่
ขายปิ้งหอยเนาะ
ถูกๆพี่น้องบ่แพง
สมมุติไปขายนะ
2,000 กีบเนาะถ้าเทียบเป็นเงินบาทก็เรื่องขึ้นก่อนเด้อ
เอาไปขาย
ประมาณจักบาทบ่ จักว่า2 บาท 3 บาทนึงบ่จัก แม่นแล้ว4 บาทเนาะ
10 บาทเท่าใด
10 บาทก็6,000นะ
6,000
6,000ไป
ไม่2 บาท
เนาะให้2 บาทพี่น้องไม่2 บาท ยังมีอยู่
เขาไปขายใหม่4 บาทค่ะไปขายที่ไทย
เพิ่นว่าอยากลองๆไปขายอยู่ฝั่งไทยสิมีคนซื้ออยู่บ่เนาะ คอมเมนต์บอกสาวคุยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าสิไปเนาะ
สิไปขายบ่ถ้าผู้สิไปขายเองบ่
ถ้ากู สิไปอันนั้นไปเป็นลูกจ้าง
ไปเป็นคนปิ้งให้เนาะ
ไปเป็นคนปิ้งให้
ลูกจ้างเนาะเออ ไปสิเป็นผู้เฮ็ด
อืม อืม ปิ้งหอย ไป ผักสวนหลังบ้านเพื่อนเพิ่นแต่บางครั้งเพิ่นก็สั่งนำสาวกูมื้อนี้สาวกูทันไปตัด กินเนาะ บ่จกตาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมาซื้อก็สิได้ไม้ส่ำนี้เนาะ บ่แม่นสิว่า
ไม่สนี่ล่ะ
เพิ่นว่าบ่จกตา ไผมาซื้อก็ได้ไม้ส่ำกัน
ไม่ซ้ำเก่าไม่น้อยมาใหญ่บ่
เพิ่นย้านว่ามีคนถาม ย้านว่าคะแนนเพิ่นมาซื้อได้ไม้น้อยกว่าเก่าบ่แม่นอันนี้เพิ่นเฮ็ดปกติของเพิ่น สาวกูก็เป็นลูกค้า แต่ว่ามันแซ่บก็เลยมารีวิวบรรยากาศร้านก็ บ้านๆพี่น้อง ใกล้ๆกับวัดเพื่อนสาวกู วัดตัวนี้หั่นคนละภาควัดกับ เพื่อนสวน ເສັ້ນທາງເທິງເນາະ ບ້ານເຮົາເອີ້ນວ່າເສັ້ນທາງ ບໍ່ແມ່ນເສັ້ນທາງຫຼວງ ໃກ້ໆກັນກັບທາງຫຼວງ ກະຂີ່ເຂົ້າມາໃນຮ່ອມ ໃນຮ່ອມແຄມວັດນີ້ກໍປະມານ ຮອດບໍ່ລະ ປະມານ
2 ແມັດ ແມັດ
ປະມານ
ຮອດບໍ່?
ປະມານ 100 ພຸ້ນແຫຼະ 100 ແມັດພຸ້ນແຫຼະ ຮອດຢູ່ 100 ແມັດ ກາຍຢູ່ດອກ 50 100 ພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ວ່າວັດ ແຈວັດນີ້ກໍແມ່ນ ບັນຍາກາດກໍບ້ານໆນີ້ແຫຼະ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຜສົນໃຈ ເຂົ້າຫ້ອງ ແຊບ ປີ້ງເຕົາຖ່ານ ດຽວພີ່ກິນເອງກໍໄດ້.
ເມື່ອໄດ້ລູກເຈົ້າ
ລູກສາວກັບລູກຊາຍ ມາ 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 ມາກິນກ່ອນ ຈັກໜ້ອຍຈັ່ງເມືອ. ຈະກິນເຖິງບໍ່ໄດ້
ເອົາໄປກ່ອນນະ.
ຈຳຖາມຈະກິນອີກບໍ່? ມາແມ່ ສຸກແລ້ວ. ຜູ້ສາວ ຜູ້ສາວພີ່ນ້ອງ ຖືກຜູ້ສາວຫອມແກ້ມກໍດີໃຈແລ້ວເນາະ. <laughs> ບັນຍາກາດຮ້ານເພິ່ນ ຮ້ານບ້ານໆ.
ຈະຊິເອົາບໍ່ລູກ? ເອົາອະໄລຫົວໃຈ ເອົາຈັກໄມ້ ເອົາຄ່ອຍອອກໄດ້ ພໍແລ້ວ
ເຈົ້າຂອງຮ້ານໃຈດີ.
ສຳພາດແມ່ຄ້າເດ້.
ມື້ໜຶ່ງຂາຍປະມານຈັກໂລເກາະ? ຂາຍປະມານຈັກໂລເກາະ?
7 ໂລ ເບິດ
ປະມານ 7 ໂລ 8 ໂລ ແລ້ວແຕ່ເພິ່ນວ່າ 7 ໂລ 8 ໂລເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ທຳມະດາ. ປີ້ງໄປເລື້ອຍ
ໆ ປີ້ງໄປເລື້ອຍໆ ຂາຍໄປເລື້ອຍໆ
ຈັກໜ້ອຍຄົນກໍມາຊື້.
ເລື້ອຍ
ແຊບບໍ່?
ບ້ານເຮົາ
ແຊບອະ. ບ້ານເຮົາຊ່ຳນີ້ກໍຖືວ່າສົມຄວນເນາະ.
5-6 ໂລ
5-6 ໂລ ຖືວ່າບໍ່ຫຼຸດໃນ 5 ໂລເພິ່ນວ່າ. ຂ້າງໆເຮືອນເພິ່ນກໍມີຕົ້ນໝາກມ່ວງ ມ່ວງກະໝາກຫຼາຍໆ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນມ່ວງເຮືອນເພິ່ນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມ່ວງຂ້າງເຮືອນ.
ມີສຸກມີໄຊ
ຄືວ່າມື້ໜຶ່ງສອງມື້
ຜູ້ບ່າວ ຜູ້ບ່າວພີ່ນ້ອງ ຜູ້ບ່າວສ່ຳນ້ອຍ ສ່ຽວກັນ. ສຸກເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມາເດີ ມາເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຝາກໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຝາກກົດຕິດຕາມໃນຊ່ອງຢູທູບໃຫ້ສາວຄູແດ່ເດີ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຄູ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ຕິດຕາມແລ້ວກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ ທີ່ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຄູເລື້ອຍມາ. ລາໄປກ່ອນເດີ ຄລິບນີ້ເດີ. ວ້າວ ເປັນຕາແຊບ.
ຢ່າໄປເຮັດເຈົ້າໃດ.